สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ นกนะคะ วันนี้นกทำคลิปอยู่ที่ริมหาดที่สวยงามชายทะเลของเขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ พาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่นะคะ วันนี้ เดือนธันวาคมวันคริสต์มาส พอดีนกได้หยิบหนังสือบันทึก ชีวิตของตัวเองตั้งแต่ปี 2544 อ่านดูแล้วก็เลยอยากจะแบ่งปันและเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องราวของชีวิตนกในปีนั้น ในเดือนธันวาคมปีนั้นเดี๋ยวนกจะเล่าและด้วยการอ่านนะคะ เริ่มต้นด้วย เดือนธันวาคม 2544 ข้อพิสูจน์ความศรัทธาที่เชื่อมั่นต่ออานุภาพ ของง้อนสนทุกอย่างมีทางออก ด้วยความหวังที่คิดว่าธุรกิจที่ทำจะมีรายได้อย่างมากมาย จึงทำให้ข้าพเจ้าได้ไปกู้เงินนอกระบบที่มีดอกเบี้ยสูง และมีกำหนดส่งภายใน2 เดือน โดยยังไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนมาคืน ด้วยความคิดที่ประมาท เมื่อใกล้กำหนดส่งเงินต้นและดอกเบี้ย จึงเครียดคิดหาทางออกต่างๆ และวิธีที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือไปซื้อลอตเตอรี่มา1ใบ <laughs> พร้อมกับเขียนบัญชีรายจ่ายทั้งหมดนำไปวางไว้ที่โต๊ะพระหน้าโง่นสน สวดมนต์อธิษฐานขอให้มีโชคดี มีโชคลาภได้เงินมาคืนเจ้าหนี้ทั้งหมดโดยเร็ว ทันเวลาคือวันที่ 16 เดือน 10 เดือนธันวาคม 2544 ด้วยการทำงานพระอย่างกระปี้กระเป๋าสนุกมีความสุข สวดไดโมคุอธิษฐาน ทุกอย่างทำควบคู่กันไป มีความหวังและรอผลตรวจลอตเตอรี่ในวันที่ 16 ซึ่งปรากฏว่าไม่ถูกรางวัลใดๆเลย โอเค เช้าวันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาสวดมนต์เช้าแบบเพลียๆ <laughs> ยังไงก็ไม่อยากขาดการสวดมนต์ติดต่อกัน ตื่นขึ้นมาทำงานด้วยความหวังว่าวันนี้น่าจะมีอะไรแก้ไขสถานการณ์ได้ วันจันทร์ที่ 17 เดือนธันวาคม 2544 คืนนั้นข้าพเจ้าหมดแรง หมดหวัง ไม่มีกำลังใจ ที่เคยบอกกับคนอื่นว่าเมื่อมีความทุกข์ให้สวดมนต์ต่อง้อนซน ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถทำได้ ได้แค่นอนร้องไห้ คิดมาก คิดอยาก คิดหาทางออก ไม่มีหนทาง ทุกอย่างดูมืดมน ข้าพเจ้าคิดฆ่าตัวตาย นอนคิดหาวิธีที่ทำให้ตายอย่างหลายๆอย่าง สาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าอยากตายคือ 1. คิดหาทางออกไม่ได้ 2. ไม่อยากบอกให้แม่รู้กลัวแม่ไม่สบายใจ 3. อับอายทุกคนรวมถึงญาติพี่น้องที่ชีวิตเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความศรัทธาแต่ก็ยังแย่อยู่ การเงินของข้าพเจ้าในเดือนนี้ก็ถือว่าได้มามาก แต่ติดที่ข้าพเจ้านำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว และสำรองซื้อของให้แม่ขาย จึงทำให้ต้องคอยลุ้นตลอดเวลา แต่ทุกอย่างแก้ไขได้ทันเวลา เมื่อมีความรู้สึกอยากตายก็ร้องไห้ ยอมรับว่าตอนนั้นมืดมนจริงๆ จะโทรหาคุณเล็กหัวหน้าตำบล ซึ่งตอนนั้นศรัทธาอยู่ในกรุงเทพนะคะ แต่เปลี่ยนใจโทรหาคุณตุ๊กหัวหน้าเขตแทน เพราะคุณตุ๊กเพิ่งเอาคำชี้นำเรื่องการอธิษฐานมาให้ และเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วก็คิดว่าทุกอย่างเป็นการจัดการของง้อนซนแน่นอน เพราะพอเริ่มเล่าเรื่องที่ไม่สบายใจและอยากตายให้คุณตุ๊กฟัง คุณตุ๊กก็ได้เล่าประสบการณ์ของตัวคุณตุ๊กเองที่ได้ต่อสู้กับความยากลำบาก เรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่ผ่านมาให้ฟัง เมื่อฟังแล้วทุกอย่างบวกความรู้สึกแทบจะตรงกันทั้งหมด ถามตอนนั้นว่ารู้สึกอะไรหรือไม่ รู้สึกแต่ยังไม่ลึกซึ้ง สิ่งที่จำได้ ขึ้นใจก็คือ เพราะเป็นคนที่ชอบจดคือ 1ท่าทีในการสวดมนต์ ถ้ายิ่งสวดยิ่งท้อ กลุ้มใจเป็นทุกข์ เหนื่อยหมดแรง เฝ้าแต่คิดถามว่าทำไมต้อง ทำไมต้อง ทำไมต้อง ก็จะไม่มีพลังต่อสู้ และจะพ่ายแพ้ไป แต่ถ้าเราสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวด้วยจิตใจที่ต่อสู้ คิดว่าเราจะต้องเอาชนะมัน แม้จะหนักแค่ไหน จะต้องผ่านไปให้ได้ ก็จะมีพลังชีวิต มีสติปัญญาคิดหาทางออกได้ ข้อ 2 คนใกล้ชิดมองอยู่ อย่าคิดเรื่องที่เราลำบากและเผยแผ่ธรรมไม่ได้ เราต้องพิสูจน์ถึงอานุภาพของโง้นซน ถึงแม้จะต้องใช้เวลา เขาจะให้เขาได้เห็นถึงสภาพชีวิตที่ลำบากจนมีชัยชนะได้ ด้วยชีวิตของเราเป็นบทพิสูจน์ที่เป็นจริง ต้องอดทน 3 พยายามหาหนทางคืนเจ้าหนี้ให้เร็วที่สุด นี่นะคะที่จดไว้หลังจากคุยกับคุณตุ๊ก และข้าพเจ้าได้โทรหาพี่วรวรรณ พอบอกพี่ว่าอยากตาย พี่วันบอกว่าเธออยากตายแต่เธอไม่ตายหรอก เพราะต้องมีชัยชนะเพื่อการพิสูจน์ ธรรมะและเพื่อการเผยแผ่ธรรม เมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้น ให้คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีได้สวดมนต์มากขึ้น แม้จะใช้เวลาเป็นปีก็ต้องคุ้มกับการต่อสู้ ทุกอย่างที่ต่อสู้ผ่านด้วยความภาคภูมิใจ ไม่มีวันที่จะแพ้ต้องชนะให้ได้ ถ้าแพ้ก็จะติดตัวไปตลอด3ชาติ อันนี้พี่วันแนะนำนะคะ ให้มองทุกอย่างตามที่มันเป็น อย่ามองแบบที่ตัวเองอยากให้เป็น ธรรมะเข้าถึงด้วยชีวิต บุญวาสนาอยู่ที่เราคิด อยากเยี่ยมสมาชิกให้ได้วันละหลายคน อยากให้สมาชิกได้ไปร่วมประชุมด้วยกันด้วยความสบาย ขอให้มีรถเพื่อการเผยแผ่ธรรม ให้อธิษฐานขอตัดชะตากรรมเรื่องเจ้าหนี้ลูกหนี้ เราเป็นลูกหนี้ ความทุกข์ของลูกหนี้ก็คือไม่มีปัญญาใช้หนี้คืนเจ้าหนี้ได้ บัดนี้เข้าใจถึงพฤติกรรมในอดีตแล้ว จึงได้รับผลในปัจจุบัน ขอขมาโทษที่เคยสร้างเหตุที่ไม่ดีมา ขอเปลี่ยนชะตากรรมเป็นบุญวาสนา และขอตัดชะตากรรมนี้ จะไม่ทำอีก ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ท่อน้ำสกปรก คราบสนิมต้องออกมาก่อน <coughs> โทษนะคะ ตัวเรามีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆ รักสมาชิก ดูแลสมาชิกอย่างใกล้ชิด ไดโมกุคือยา การเผยแผ่ธรรมที่ตัวเรายังไม่เข้าใจหลักพุทธธรรม เปรียบเหมือนตัวเรายังไม่กินยาหรือไดโมกุ แต่ไปบังคับให้คนอื่นกิน อย่าพึ่งพาใคร เชื่อมั่นต่อง้วนซน วันนี้ 1 สวดมนต์เช้าเย็นไดโมกุให้ได้ เยี่ยมสมาชิก พรุ่งนี้เป็นวันของเรา ต้องพิสูจน์ให้ได้ ไม่ยาก ทำใจให้สบาย ทำคำพูดให้เป็นปรากฏเป็นจริง อันนี้พี่วรวรรณสอนนะคะ ก็ได้จดไว้ แล้วก็มาถึงตอนนี้ค่ะ ข้าพเจ้าได้ใช้คำชี้นำและกำลังใจจากท่านทั้งสอง จึงเลิกคิดอยากฆ่าตัวตาย เริ่มมีกำลังใจขึ้นมา ข้าพเจ้าขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากที่ได้เป็นเทพธรรมบาลให้ข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าได้รับคำชี้นำแล้วก็นอนหลับไปตื่นเช้าขึ้นมาสวดมนต์เช้าด้วยท่าทีใหม่ คือมีความหวัง มีพลัง ข้าพเจ้าทำงานด้วยความสบายใจ และคิดว่าทุกอย่างต้องมีทางแก้ไขได้ แม้ขณะนี้จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ผู้นำทางความคิดต้องใช้ธรรมะให้เป็นก่อน เช้านั้นขณะที่ทำงานอยู่ในร้าน เทพธรรมบาลของข้าพเจ้าก็ได้โทรมาบอกว่า มีต้นไม้ขายที่ตลาดถูกและสวยมาก ข้าพเจ้าจะเอาไหม จึงตอบไปว่าคิดว่าสวยก็ซื้อมาเถอะค่ะ เมื่อนำมาส่งข้าพเจ้าคิดเป็นเงิน610 บาท ข้าพเจ้าไม่มีเงินจ่ายและบอกไปว่าไม่มีเงินจ่ายหรอก เงินที่จะใช้หนี้วันนี้ก็ยังไม่มีเลย หันมา เจ้าเทพธรรมบาลก็หันมามองหน้าข้าพเจ้าแบบสงสัยว่าพูดเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็ไป เมื่อข้าพเจ้าทำงานเสร็จแล้วก็บอกกับน้องที่ร้านว่า จะขึ้นไปสวดมนต์มีอะไรให้เรียกนะ ข้าพเจ้าสวดมนต์ไดโมกุตั้งแต่ 10 โมงเช้า 10 โมงครึ่งตอนเช้าไปจนถึงบ่าย 2 ครึ่ง เจ้าหนี้ก็โทรมาทวงบอกว่าวันนี้ต้องโอนเงินคืนทั้งหมดทั้งต้นและดอกนะ ข้าพเจ้ารับปากไปว่าบ่าย 3 โมงจะโอนให้ ในขณะที่พูดไปข้าพเจ้าก็ไม่รู้สึกกังวลเลย <laughs> และคิดถึงผู้ที่เป็นเทพธรรมบาลของข้าพเจ้าว่าจะโทรไปบอกดีไหมนะ เมื่อข้าพเจ้าโทรไปก็ไม่กล้าพูดจึงได้บอกว่า ข้าพเจ้า เดี๋ยวนี้จะโทรกลับมาว่ามีอะไร ขอโทษค่ะอ่านผิดข้าพเจ้าจะโทรไปก็ไม่กล้าพูดจึงได้บอกกับข้าพเจ้าว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะโทรกลับมาถามว่ามีอะไรข้าพเจ้าสวดมนต์ไดมกุถึงบ่าย 2:30 ลงมาข้างล่างจนเกือบบ่าย 3 โมงก็โทรกลับมาถามว่ามีอะไร ตอนแรกข้าพเจ้าไม่กล้าบอก <coughs> แต่ก็ตัดสินใจบอกไปคือที่พูดมานะคะขอโทษด้วยอ่านติดติดขัดขัดก็คือเทพธรรมบาลเนี่ยเราโทรไปแล้วไม่พูดเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาแล้วเขาก็โทรกลับมาแล้วถามว่า ข้าพเจ้ามีอะไรนกมีอะไรเหรอครับเนี่ย เราก็ร้องไห้ทันทีเขาก็จึงบอกว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวจะเอาเงินมาให้บ่าย 3:30 เกือบจะ 3:30 แล้วธนาคารก็ใกล้จะปิดแล้วก็ได้มาหาข้าพเจ้าแล้วถามข้าพเจ้าว่าจริงๆแล้วข้าพเจ้าเป็น ตัวนกเนี่ยเป็นหนี้เงินกู้อยู่เท่าไหร่ทั้งหมดให้บอกมา ซึ่งนกก็ได้บอกไปว่า หนี้ที่ต้องชำระวันที่16ก็คือวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเงินต้น 40,000 ดอก 4,000 เงินที่ต้องชำระอีกยอดหนึ่ง 20,000 เงินดอก 2,000 รวม 66,000 บาท ตกลงจะชำระหนี้แทนให้แต่ต้องมีสัญญาว่าคือเทพธรรมบาลนะคะตกลงจะชำระหนี้แทนให้นกแล้ว มีสัญญาว่า1จะไม่ยืมเงินใครที่เป็นเงินกู้อีก2จะคืนเงินให้เดือนละให้นกเนี่ยคืนเงินให้เดือนละ 10,000 บาทโดยไม่มีดอกเบี้ยทุกเดือน และ ได้ในณขณะนั้นนะคะพอเทพธรรมบาลพูดอย่างนั้นก็จัดการโอนเงินให้นกหมดเลย แล้วก็ข้าพเจ้ารับปากเมื่อกลับไปก็โอนเงินให้ขอโทษนะคะอ่านติดติดตัดขัดขัด <coughs> ผลบุญทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้รับเกิดจากการที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนท่าทีจิตใจในการสวดมนต์แบบมีความเชื่อมั่นและมีความหวังพระนิชิเรนบอกว่าจิตใจเท่านั้นที่สำคัญเพราะจิตใจที่เชื่อมั่นจึงได้รับอานุภาพของง่อนสนข้าพเจ้าขอบคุณเทพธรรมาบาลและขอบคุณต่อง่อนสนที่ทำให้ข้าพเจ้าได้พิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมนิพนธ์ในข้อความที่ว่า ไม่มีคำอธิษฐานใดที่ไม่ได้รับคำตอบไม่มีบาปกรรมใดที่ไม่ได้รับการให้อภัย และข้าพเจ้าก็สัญญาว่าจะศึกษาปฏิบัติศรัทธาต่อธรรมที่ถูกถ้วนแท้จริงนี้ไปตลอดชีวิต จะไม่กลัวต่อปัญหาใดๆเพราะข้าพเจ้าคือลูกราชสีห์ ราชสีห์ไม่กลัวหวาดกลัวต่อ ร้อยสัตว์ป่าลูกศิษย์พระนิชิเรนไม่กลัวต่อปัญหา <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์ฟังอ่านติดๆขัดๆบ้าง แต่นี่เป็นบันทึกเรื่องราวของชีวิตนกจริงๆ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2544 นะคะ ทำไมนกถึงทำคลิป เพราะว่านกไม่ได้เอาเรื่องคนอื่นมาเล่า แต่เป็นเรื่องจริงของชีวิตนกเองที่ได้ปฏิบัติศรัทธาในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน จนได้มีวันนี้ ซึ่งนกไม่มีหนี้สิน มีชีวิตที่สะดวกสบายในการดำเนินชีวิต โดยการที่ว่าเรามีความสุข แล้วก็ได้รับการคุ้มครองหรือการดูแลใจใส่ที่ดีจากสามีและก็คืออยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเทพธรรมาบาลนะมาในหลายรูปแบบนะคะ ขอให้เราเนี่ยอธิษฐานเมื่อเราสวดนัมเมียวเร็งเงเคียวเนี่ยอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปรากฏในชีวิตเรา ในตอนที่ยากลำบากน่ะเราอาจจะท้อแท้มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ แต่พยายามดึงตัวเองกลับขึ้นมาเพื่อต่อสู้ให้ได้ เพื่อที่เราจะพิสูจน์พุทธธรรมนี้ให้ได้ เพราะทุกคนที่ได้สวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คือผู้ที่มีบุญวาสนาแล้วค่ะ แต่การต่อสู้ของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป บางคนเศรษฐกิจ บางคนความสุขของครอบครัว บางคนเรื่องสุขภาพ หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย ต่อสู้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ